โอเคเนาะสถานเนาะมื้อนี้ก็เฮาคุยกันเนาะสถานเนาะจะเป็นหัวข้อเรื่องราวของทีมงานสามทีมที่เฮาต้องสร้างก่อนอื่นเบิดทุกท่านถ้าเฮาอยากประสบความสำเร็จทุกท่านเนาะฉะนั้นทีมที่เฮาต้องสร้างเนาะซึ่งเฮามีอยู่หกกลุ่มด้วยกันหลายๆคนบอกว่าสร้างทีมสร้างทีม หลายคนบ่เข้าใจคำว่าสร้างทีมบ่เข้าใจว่าทีมคือหยังก็มี ก็คือเอาคนมาต่อฝั่งซ้ายเอาต่อฝั่งขวาแล้วก็เอิ้นว่าตัวของได้สองทีมแต่จริงบ่แม่นทุกท่านเฮาไปเข้าใจผิดเราอยู่ในพังงานเขาก็บอกว่าสร้างทีมฝั่งซ้ายสร้างทีมฝั่งขวาแม่นทุกท่านแต่เขาต้องสร้างเป็นทีมจริงๆขึ้นมาทีมนั้นจะได้เสียเป็นทีมเนาะทีมคำว่าทีมนั่นก็คือ ทีมหนึ่งทีมเขาต้องสามารถทำงานเองเป็นเป็นระบบระเบียบตามคณะฉะนั้นท่านจะได้หนึ่งทีมได้ต่อเมื่อว่าหนึ่งทีมต้องสามารถทำงาน หก เอส ในกลุ่มเขาเองได้ เข้าใจป่ะอันนี้คืออยู่ในเพจเมืองลาวเด้อเขาจะบอกส่วนของเพจเมืองลาว เพราะเขาต้องได้ขับเคลื่อนของเพจเมืองลาวอยู่แล้วว่าซั่นซะเขาต้องขับเคลื่อนเพจเมืองลาวอยู่แล้วฉะนั้นตอนนี้ให้ท่านเข้าใจรูปแบบของเพจเมืองลาวกันแล้วกันคำว่าทีมของเพจเมืองลาวหนึ่งทีมเขาต้องสามารถเฮ็ดกิจกรรม หก เอส เองได้ในคณะของเขา เขาต้องมี นักสร้างทีมเนาะเป็นหัวเสาเหือหลักเกินว่ามีวิทยากร ที่สามารถปิดการขายได้นำเสนอได้เป็นตัวหลักอยู่ในฝั่งซ้ายนี่หนึ่งคน และเขาก็สิมี ผู้ร่วมคนเป็นเจ้าภาพ center ต่างๆอยู่ใต้ล่างเขาแล้วก็เขาก็สิมีผู้ผู้เจ้าภาพ center เขาก็มีสมาชิกอีกสี่ห้าคนเพื่อดึงคนมาจัด center เห็นบ่ ตัวนี้สำคัญให้เข้าใจคือสัตว์เนาะให้เข้าใจตรงนี้ <laughs> ฉะนั้นตอนนี้เขาต้องเอาใจใส่กันตัวนี้คือต้องให้กันหูนโยบาย เพราะว่าเวียกของเพจเมื่อลาเขานี่เขาขายอยู่สามอย่างถ้าจำเด้อขายสามอย่างขอที่หนึ่งเขาขายก็คือสินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะสื่อสารโดยสินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเอาสินค้ามาหลากหลายบอนหลายทีหกร้อยกว่าอย่างมารวมเจ็ดร้อยกว่าอย่างมารวมกันเพื่อให้ทุกคนได้ซื้อง่ายขายของแต่เฉพาะโฮเลปติน เขาบ่ได้ขายรหัส เขาบ่ได้ขายโค้ดบ่ได้ขายตำแหน่ง เข้าใจบ่บ่ได้ตั้งใจจะขายตำแหน่งบ่ทุกท่านมันมีของเขามีกระบวนการอยู่แล้วเขาต้องการคนระบบเขาต้องการคนก่อนต้องการยอดเนาะฉะนั้นคือเขาต้องการคนก่อนถ้าถ้าเขามีผู้นำมีคนในองค์กรของเขาที่ได้คุณภาพแล้วนะยอดมันบ่ยากทุกท่านยอดขายมันบ่ยากจักเม็ดเลยแต่ยอดขายเขาต้องการยอดขายแบบตลอดไป เพจเมื่อเราบ่ได้ต้องการยอดขายบูมแล้วก็หายแวบ นะเพราะว่าอย่างนี่คือแบบเครือข่ายต่างๆกันบูมตะมิดก็หายแวบไปเลย เพราะว่าคนปิดตำแหน่งแล้วก็เลิกปิดตำแหน่งแล้วก็หายไปปิดตำแหน่งแล้วก็เลิกมันบ่มีกระบวนการธุรกิจเกิดขึ้นเพราะว่าคันว่าธุรกิจต้องมีการซื้อต้องมีการขายต้องมีกระบวนการต่างๆอย่าลืมว่าธุรกิจนี่นะเห็นบ่คืออย่างเครือข่ายต่างๆที่เฮาพบเห็นมานี่ ข้าพเจ้า ก็เห็นกันมาตลอดแหละมันบ่มั่นคงจนเปลี่ยนความคิดมันแต่ก่อนข้าพเจ้ารังเกียจการขายโอ้รังเกียจแห่งไหนข้าพเจ้าบ่มักการขาย เขาไปเจ้าว่าโอ้ยมันจะไปไว้บ่ขายซ้ำสิรวย ฮะนะ เออไปหาที่หายังไปขายรหัสรหัสเนาะฟังสายตบฟังครัวตบกินคาแนะนำบ่ดีก็บอกนะแม่นเขาบ่อยากเข้าใจเลยทุกท่านทุกท่านอยู่ในวงการท่านก็จะคิดจังซั่นแหละเขาอยากก็เคยคิดแบบนั้นมาหลายปีก็ก็ได้อีหลีได้วิ่งแรกก็ได้แต่ว่าเวลาเขาถ่ายทอดให้กับองค์กรทุกท่าน มันบ่เป็นคือว่า ได้ถ้าเขาเฮ็ดคือเฮา มันมันบ่มันบ่สุดเพราะว่าตามทฤษฎีหนึ่งแตกสอง สองแตกสี่ สี่แตกแปดมันแม่นทุกท่านแต่พอเฮ็ดอีหลีแล้วฮะมันบ่มีไผมีแห้งไปขยายขนาดนั้นดอกบอกปุ๊บมีคนเถียงบอกปุ๊บมีคนบอกบอกปุ๊บมีคนปฏิเสธบอกปุ๊บมีคนแอนตี้เขาก็ท้อแล้วดิเออเพราะว่าปัจจุบันนี่ธุรกิจเฮามันบ่แม่นธุรกิจ เดียวอยู่ในประเทศลาวมันเป็นธุรกิจที่แบบเขามาก่อนเฮาตั้งหลายสิบปีแล้วก็เจออุปมรสุมวุ่นวายจนจนจนทะเลาะกันจนเสียญาติเสียพี่เสียน้องมันไม่มีเบิดแล้วทุกท่านเลยมีเบิดแล้ว ฉะนั้นเฮาไปเฮ็ดวิธีเดิมบ่ได้แล้วท่านเด้ฉะนั้นเฮาต้องตั้งเป้าเจ้าของเฮาต้องเป็นประโยชน์แก่ผู้คนและเฮาต้องแก้ไขปัญหาให้ผู้คนและเฮาต้องตอบโจทย์ให้กับผู้คนและเฮาต้องพาคนของเฮานี่ ไปสู่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจริงให้ได้ นี่คือสิ่งที่เฮาตั้งมาฉะนั้นเพชรเมืองลาวจึงขายสามอย่างหนึ่งขายสินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสินค้าเครือข่ายมันดีทุกบริษัททุกท่าน แต่ว่ามันบ่ดีเพราะเขาบ่ได้กินเพราะการสิกินอันนึงปุ้ยก่อนเขาสิขายได้เวอร์วังอลังการพูดขายแผนขายนั่นขายนี่ขายจนไม่สิขายซ้ำสิได้ขายอันนึงนะ คนเขาอยากกินสินค้าบอกคืออย่างสินค้าหลายๆอย่างเนี่ยเขากินได้ดีเขารู้สึกแต่เขารังเกียจธุรกิจเขารังเกียจแผนรังเกียจผู้เว้ารังเกียจพวกมาขี้โม้ไล่ใดต่างๆนานานะเออสิขายของกับขายของที่เป็นยังต้องขนาดนั้นสินะเขาก็รังเกียจกระบวนการเขาก็เลยบ่อยากซื้อก็มีฉะนั้น ธุรกิจนี่ทุกท่าน มันจะขับเคลื่อนได้ต่อเมื่อว่ามันมียอดซื้อยอดขายเป็นประจำ ไหนยอดซื้อยอดขายเป็นประจำแต่ว่าผู้ที่ขายนั่นนะให้มาเข้าใจแผนแต่เขาก็ต้องมีตำแหน่ง วี พี ก่อนเขาซื้อโปรนี่ดีและปิดตำแหน่งไว้แต่ปิดตำแหน่งไว้ปุ๊บแล้วจะมานั่งแล้วก็เซยนั่งกินนั่งใส่แล้วก็เซย แล้วก็จะสิเปิดใจคนไหนจะได้คันเฮาบ่เริ่มใส่ตัวนี้ก่อนแล้วก็เริ่มขายต่อเริ่มขายทีละอันสองอันไปเออพยายามอย่าให้มันขาดทุนทุกท่านพยายามอย่าให้มันขาดทุนพยายาม เวลาเขาซื้อสินค้าออกไปแล้วพยายามให้มันระบายของได้อันนี้คือความมั่นคงแบบเดียวกับตลาดนะ ตลาดนี่ทุกท่านเข้าไปในตลาดเนี่ยสินค้าอันเก่าเขาขายมาร้อยปีนะเขาก็ยังได้ขายบ่จบเขาจะเกิดเศรษฐีเกิดเจ้าสัวยังเกิดขึ้นมาก็เพราะว่าสินค้ามันถือขายแล้วเขาบ่ได้ไปสร้างความหวังกับผู้ใดก็ซื้อมาขายไปเอาเงินแล้วก็เรียกนะฉะนั้นเฮาก็เห็นลักษณะเหมือนกันให้ทุกคนคนที่เฮาสร้างความหวังก็คือคนที่ขับเคลื่อนระบบนำเฮา เนาะคนที่มาซื้อซื้อสมัครซื้อบ่นี่ก็บ่ต้องมีความหวังท่านเลยก็มีแต่ว่าให้เขามีรหัสแต่เวลามี center ก็เอาคนมาฟังซะหาคนปึ้งเข้ามาแล้วเอากาแฟไปฟรีดึงนี่ก็ดีเลยท่านในบ่อื่นบ่ได้มันสิมีขายซ้ำนี่เนี่ยบ่ต้องไปขายหวือว่างอลังการกันขายซ้ำนี่พอขายแผ่นน่ะอืม ขายแผนกับผู้บริโภคจะเปิดบิลมาแม่สมัครมาไม่เอา สมัครมาแล้วได้สบู่สามก้อนไปใส่ไปท่านพ่อได้แบบเวลาเขามีจัด center อยู่นี่อยู่เฮือนพ่อใหญ่นี่นะเจ้าเอาคนมาฟังหาคนจะได้ก็ฟรีๆได้นี่นี่เจ้าบ่ได้ซื้อซ้ำคันเป็นสมาชิกคือมีรหัสได้คันบ่มีรหัสก็บ่ได้แล้วคนอื่นก็ได้นั่นนะก็มันขายซ้ำนี่พอแล้วท่านเลยสำหรับผู้บริโภค